ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้ เรามีชัยอย่างเหลือล้น โดยพระองค์ผู้ได้ทรงรักเราทั้งหลาย น้ำพระทัยของพระเจ้าคือให้เรามีชีวิตแห่งชัยชนะ เป็นชัยชนะที่ดำเนินไปด้วยความเชื่อ คือเชื่อในถ้อยคำ เชื่อในความจริงของพระเจ้า พระเจ้าที่รัก ลูกเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้น ลูกเป็นผู้ชอบธรรมแล้วโดยทางพระเยซูคริสต์ เมื่อลูกอยู่ในพระเยซูคริสต์ ลูกจึงเป็นผู้มีชัยชนะเหนือปัญหาทั้งปวง เพราะพระเยซูคริสต์ได้ไถ่ลูกให้มีชัยเหนือปัญหา เหนือความกังวลใดๆ ลูกจึงมีชัยชนะ ลูกขอสารภาพความบาป และละทิ้งการกระทำของเนื้อหนัง ขอตัดขาดจากกิจการของวิญญาณชั่ว ที่จะไม่มีสิทธิ์ มีส่วนในชีวิตของลูกอีกต่อไป เพราะที่ไม้กางเขน โดยโลหิตของพระเยซูคริสต์ ได้ไถ่ลูกจากความผิดบาปแล้ว ลูกจึงได้รับชัยชนะโดยพระโลหิตนั้น ลูกขอประกาศชัยชนะ ขอถ้อยคำของพระองค์เกิดผลเป็นจริง เหนือชีวิต เหนือครอบครัว เหนือหน้าที่การงาน เหนือสถานการณ์ เหนือการตัดสินใจ ให้ลูกดำเนินชีวิตด้วยการรู้ตัวอยู่เสมอ ว่าลูกอยู่ในพระเยซูคริสต์ และกำลังดำเนินชีวิตในตำแหน่งของผู้มีชัยชนะ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการให้อธิษฐานเผื่อเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง